สวัสดีครับลุงเนทนะครับผมและตอนนี้นะครับเราก็อยู่กันที่เกม Garena Free Fire นั่นเองนะครับผมและสำหรับวันนี้ก็มีกิจกรรมเข้ามาใหม่อีกแล้วนั่นเองนะครับก็สำหรับทางด้านของกิจกรรมใหม่ในวันนี้นะครับผมนี่เลยครับท่าเปิดตัวเจ้านกโบยบินนั่นเองนะครับผมหรือว่าท่าเปิดตัวสักม่วงนั่นเองนะครับผมก็จะมาตั้งแต่วันที่เท่าไหร่นะไหนดูซิทำไมตรงนี้เขาไม่มีบอกว่ามาตั้งแต่วันที่นี่ไงมาตั้งแต่วันที่สี่ตุลาคมจนถึงวันที่สิบแปดตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเลยนะครับผมก็ในส่วนของกิจกรรมนี้นะครับผมจะมาในรูปแบบไหนนะครับผมเดี๋ยวเราไปเจอที่หน้ากิจกรรมกันเลยดีกว่านะครับโอเคทุกคนครับตอนนี้เราอยู่ที่หน้ากิจกรรมแล้วนี่และนี่ก็คือ กิจกรรมท่านกโบยบินนั่นเองนะครับผมหรือว่าก็จะมาในรูปแบบของตู้สุ่มแปดทีเนาะนี่ครับตู้การันตีพรีเมียมนั่นเองนะครับผมเริ่มต้นเก้าเพชรเท่านั้นนะครับผมก็จะมีในส่วนของอ่า skin นกด้วยนะครับผมแล้วก็จะมี skin กล่องสุ่ม skin ปืนแล้วก็พระเอกของเราก็คือท่านกโบยบินนั่นเองนะครับผมเป็นท่าเปิดตัวนะครับก็ เดี๋ยวนี้นะครับหนูจะมาเอา ล่าท่าทางนี้ให้น้องๆดูนั่นเองนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวจะเอาอะไรออกดี เอาฝั่งนี้ออกบ้างดีกว่านะครับผมผมไม่ผมไม่ค่อยเอาโซนฝั่งขวามือออกเลยนะครับผมผมจะเอา item สองชิ้นนี้ออกนะ น้องๆคนดูคนไหนนะครับผมที่สุ่มแล้วนะครับเอาอะไรเอาชิ้นไหนออกกันบ้างอย่าลืมคอมเมนต์กันด้วยนะครับผมแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ให้ลุงเนทด้วยนะครับผมก็ลุงเนทจะเอาเป็นในส่วนของสองอันทางด้านนี่เลยนะครับผมนี่อยู่ขวาล่างนะคนดู นะครับไม่ใช่อันนี้นะ เอาแค่สองอันนี้นะครับผมก็น้องๆคนไหนก็เอาอะไรออกบ้างอย่าลืมคอมเมนต์กันด้วยนะครับผมแล้วก็สุ่มไปกี่ครั้งนะครับผมได้การันตีบ้างหรือเปล่าก็อย่าลืมคอมเมนต์กันด้วยนะครับผมแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กันเยอะๆนะครับผมทั้ง YouTube แล้วก็ TikTok เลยนะครับผมมาเดี๋ยวเรามาสุ่มกันเลยดีกว่านะครับผมเก้าเพชรนะครับ ไหน เก้าเพชรจะออกเลยไหม ปึ๊บปึ๊บ ไม่ออกว่ะครั้งที่สองนะครับสิบเก้าเพชรหมดตู้มันก็น่าจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันหกร้อย เพชร หนึ่งพันแปดร้อย เพชรป่ะประมาณนี้ เอ้าแล้วทำไมผมไม่เอา skin นกออกวะผมก็ลืมโอ้ เออเฮ้ยโอ้ย เท่าไหร่แล้วครั้งนี้ครั้งนี้เท่าไหร่วะ หนึ่งสองสาม นกผมมีแล้วทำไมผมไม่เอาออกวะงงเมื่อกี้ <laughs> เออนะครับบึนเพิ่งตื่นโอเคครั้งที่สามครับเก้าสิบเก้าเพชรนะครับมาดูกันว่าผมจะหมดตู้หรือเปล่านะคุณดู ปึ๊บปึ๊บ ทรงนี้น่าจะหมดว่ะคนดูผมดูดูละ ใช่ป่ะ โอเคมาครับมาต่อกันที่หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าเพชรครับครั้งที่ห้าฮะ ปึ๊บปึ๊บนี่ไง ทรงนี้น่าจะหมดเพชรนะครับผม โอเคมาต่อกันที่ ครั้งที่หกครับผมตอนนี้เหลือกล่องสุ่ม skin ปืนนะครับผมสองช่องนะแล้วก็เฮ้ยมีอันนี้ เดี๋ยวนะอันนี้เป็น skin ใหม่เปล่า เฮ้ยอันนี้ skin ใหม่นี่ หนึ่ง เอ็ม หนึ่งแปดเจ็ดสามซองสั้น skin ใหม่นี่หว่า นี่ไง ยังไงก็หมดตู้นะครับผม โอเคหมดตู้ก็หมดตู้ <laughs> โอเคนะครับมาสุ่มกันต่อนะฮะ ปึ๊บ นี่ไง ชัวร์ หมดตู้ยังไงก็หมดตู้นะครับผมนี่ สุ่มจากตั้งแต่เท่าไหร่ เก้าเพชรสิบเก้าเพชรสี่สิบเก้าเพชรเก้าเก้า ร้อยเก้าเก้า สามสี่เก้า สี่เก้าเก้าแล้วก็ครั้งสุดท้ายก็คือหกเก้าเก้านั่นเองนะครับผมโอ้โห คลิปนี้น่าจะจบเร็วนะครับ อ่ะสุ่มกันดูนะครับปึ๊บ นี่แหละ สุดท้ายนะครับ ท่านกโบยบิน นี่ เป็นไงโอ้โห ท่าเท่เนาะเท่นะเท่นะ เท่อยู่เท่อยู่สำหรับท่านี้นะครับท่าเปิดตัวเจ้านกโบยบินนะครับนี่ ได้มาแล้วนะฮะ ในส่วนของท่านกโบยบินนะก็ หมดตู้นะครับผมสำหรับกิจกรรมนี้นะครับผมแล้วก็ยังมีกิจกรรมอะไรอีกที่ผมไม่ได้สุ่มนะช่วงนี้ น่าจะสุ่มหมดแล้วนะครับผม เออ น่าจะไม่มีละก็ ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมในส่วนของกิจกรรมท่าเปิดตัวนกโบยบิน นั่นเองนะครับผมก็ น้องๆคนไหนที่สุ่มมาแล้วนะครับผมใช้ไปกี่เพชรหมดเพชรกันไปคนละเท่าไหร่นะครับได้การันตีบ้างหรือเปล่าก็อย่าลืมคอมเมนต์กันด้วยนะครับแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันเยอะๆนะครับผมแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีท่านผู้ชม
I didn't choose to lead.
ทุกคนนะครับ
Leadership chose me.